พ่วง สิบแปด ล้อเสียหลักข้ามเลนชนกระบะดับคาที่ เมื่อเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเสียหลักข้ามเลนชนรถกระบะที่สวนทาง ก่อนพุ่งอัดต้นไม้ริมถนนบนถนนสายบ้านทุ่มมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ส่งผลให้คนขับรถกระบะ นายสุริยันสงจันทร์ อายุ สามสิบหก ปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถพ่วง สิบแปด ล้อ หมายเลขทะเบียนตัวแม่ เจ็ดสิบถึงหกพันหกร้อยยี่สิบสอง ตากตัวลูก เจ็ดสิบถึงหกพันหกร้อยยี่สิบสาม ตาก ชนกับรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งวอแหวน หกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ขอนแก่น สภาพพังยับเยิน เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงในการนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากซากรถ ขณะที่คนขับรถพ่วง นายอนุชาวาดพิมาย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ นายอนุชาให้การว่ารถเกิดเสียหลักข้ามเลนและชนรถกระบะที่สวนทางมา เบื้องต้นตรวจไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม และดำเนินการตามกฎหมายเหตุการณ์นี้ เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สองของจังหวัดขอนแก่นในช่วง สิบ วันอันตราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด